สวดมนต์กันนะทุกคน <coughs> ถ้าสำหรับใครที่ไม่ถูกหวยก็ไม่ต้องเสียใจนะ มันไม่ใช่ดวงของเรานะ มันไม่ถึงบุญเรานะ มันไม่ใช่ของเรานะ ผมให้ไป 89 ออก 90 นะ มา 67 ออกอะไรก็ไม่รู้นะ ตาลปัตรกลับกันไปหมดนะ ฝัน 89 เพราะว่าผมฝันจะมาผิดแต้มลดแต้มอย่างนี้ตลอดนะ นี่คือจะสวดมนต์แล้วนะครับ จะสวดมนต์ชุมนุมเทวดาครับ หัวใจ 108 นะครับ แล้วก็แผ่นะเมตตาใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่ถูกหวยแล้วไม่สวดมนต์ไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างงู้น มันไปโทษคนนู้นคนนี้ ผีวิญญาณนู้น มันไม่ใช่นะ พวกคุณคิดผิดแล้วนะ การที่ว่าคนจะถูกหวยได้นั้นต้องเป็นคนที่มีบุญเก่ารองรับนะครับ แล้วก็ดวงเขามาถึงแล้วเขาถึงถูกได้นะ งวดหน้าก็สู้ๆ นะครับ ขนาดผมโดนไป 1,000 กว่าบาท ผมยังไม่อันนี้เลยนะ งวดหน้าก็สู้ใหม่นะครับ ทุกคนสู้ๆ นะครับ สู้ๆ สู้ๆ กันทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสวดมนต์นะครับ อันนี้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจเครื่องรางเหล็กไหล วัตถุมงคล เลี่ยมหวยเลี่ยมทรัพย์นะ หวยยังไม่ได้ตรวจเลย ไม่รู้เข้ารางวัลที่ 4 ที่ 5 หรือเปล่าก็ไม่รู้ ยังไม่ได้ตรวจนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์ให้ฟังนะครับ เพราะว่าใครที่ไม่ถูกหวยก็เราพอใจเล่นเองนะ ไม่มีใครบังคับให้เราเล่นนะครับ อย่าไปเสียใจนะ ถึงว่าไม่ใช่บุญเรานะ ไม่ใช่บุญของเรานะ ยังไม่ถึงหน้าบุญเรานะ แล้วก็ไม่ต้องไปกล่าวโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนนะ แล้วสำหรับคนที่พวกที่ฝึกแบบผมนะ ฝึกวิชารักษาศีลแบบผมนะครับ ก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ การให้หวยผิดถูกเป็นแค่แนวทางนะ ไม่มีใครมีหูทิพย์ตาทิพย์นะครับ อาจารย์ทุกอาจารย์มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็เป็นแนวทางนะครับ ก็งวดหน้าอาจจะเป็นรางวัลที่ 1 อาจจะเป็นรางวัลของเราก็ได้นะครับ ยังไงก็สู้ๆ นะครับ เล่นให้พอตัวให้พอเหมาะสมตามฐานะนะครับ เดี๋ยวจะสวดมนต์นะครับ จะมีคลิปที่ 2 ตามมานะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ